สวัสดีค่ะ พบกับช่องปังปอนเพชรยนต์ YouTube Channel ค่ะ วันนี้มีรถเก๋งเล็กอีโก้คาร์มานำเสนอนะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่ๆเลยค่ะ คันนี้ได้โฉมปี ยี่สิบสามนะคะเป็น Suzuki Swift นะคะ รถแบรนด์ญี่ปุ่นเลย บริษัทแม่อยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ตัว จี แอล นะคะ ตัว จี แอล แล้วก็ได้โฉมปี ยี่สิบสาม ราคาออกป้ายแดงอยู่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะนะคะ คันนี้นะคะมานำเสนอในราคาที่บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ฟังดีๆพี่ๆค่ะ ใครอยากได้สภาพใหม่ๆ ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ สองแสน บาทนะคะ วันนี้เราขายแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ ราคาหายไปแล้วกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเลยค่ะ วิ่งใช้งานฟังดีๆ ไม่แท้นะคะ รถคันนี้วิ่งไปแค่ เจ็ดพัน โลค่ะ คุณพระได้สภาพป้ายแดงมาแล้วค่ะ หายไปเกือบ สาม ปีนะคะ รถคันนี้ปี ยี่สิบสาม ประมาณใช้งานประมาณ สอง ปีกว่าๆ วิ่งใช้งานตกปีละไม่ถึง ไม่ถึง สามพัน โลเลยค่ะ โอ้โห ใช้งานน้อยสุดๆเลยค่ะ นี่ไม่ถึง สามพัน โลนะคะ บอกเลยราคาหายไปแล้วกว่า สองแสน บาท ใครมองหาความประหยัดโดยไม่ต้องใช้ระบบไฮบริด คันนี้เครื่องเบนซินมีโหมดอีโก้คาร์ให้ขับขี่นะคะ เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมัน ค่าเฉลี่ยประหยัดน้ำมันต้องบอกเลยว่า Suzuki Swift ทำมาดีเหมือนกันนะคะ เป็นรถที่ติดอันดับสอง รองจาก Mazda ก็จะเป็นรุ่นนี้ที่ได้ความประหยัดน้ำมันค่าเฉลี่ยราวๆ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ สภาพใหม่มากไม่มีช้ำไม่มียับรอยบุบเฉี่ยวชนไม่มีค่ะ งานใหม่กริบเลย เหมือนได้รถใหม่สภาพป้ายแดงไปคุ้มค่าแน่นอน สภาพสมบูรณ์มากๆคันนี้นะคะ รีบเชียร์รีบจับจองกันได้เลย ใครอยากจัดเต็มฟรีดาวน์คันนี้คุ้มค่ะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน ต้นๆค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลย ราคา สี่แสนเก้าพัน มีคันเดียวนะคะ ไมล์น้อยๆนะคะ สีขาว ปี ยี่สิบสาม นะคะ รีบจับจองได้เลย ในสต็อกมีแค่ สาม คันเท่านั้นนะ งานปรับชงสภาพมา เรียบร้อยแล้วคือล้างสะอาดมาแล้วเรียบร้อย คันนี้ต้องบอกเลยว่าแลกรับเข้าก็สวยงามนะคะ หมดจดเลยนะคะ บอดี้ไม่มีบุบชนเฉี่ยวค่ะ โครงสร้างเดิมหมดไม่มีรอยบุบเลยนะ การันตีรถได้เหมือนใหม่สภาพป้ายแดงค่ะ พี่ๆท่านไหนที่มองหาในส่วนของรถอีโก้คาร์ปังปอนแนะนำคันนี้จัดไปได้เลยนะคะ วิ่งใช้งานในตัวเมืองไปทำงานทุกวันเนี่ยเหมาะเลย ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดทุกครั้งที่วิ่งรถเลยนะ ประหยัดค่าเติมน้ำมันได้เยอะนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ที่เห็นว่าบอดี้เขาจิ๋วๆเนี่ยนะคะ inspiration เนี่ยมาจากรถ มินิคูเป้เลยได้ทรงแบบนั้นเลยค่ะนะคะ ขวัญใจ วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ วัยที่แบบเพิ่งเริ่มหัดหัดขับขี่ มีรถคันแรกจัดได้เลยนะนะคะบอดี้สวยค่ะ สีขาวเป็นขาวมุกนะคะ โลโก้ซูซูกินะคะซ้ายขวาเป็นแบรนด์ที่รู้จักในกันอย่างดีในไทยอยู่แล้วนะคะ แบรนด์แม่จะอยู่ประเทศญี่ปุ่นชื่อ Suzuki Swift ก็บอกอยู่นะคะ อะไรต่างๆศูนย์นะคะ คล้ายๆโตโยต้าเลย แต่ว่าตัวในส่วนของซ่อม maintenance บำรุงไม่สูงค่ะ ราคาดีแถมประหยัดน้ำมันนะคะใครมองหารถที่ไม่ใช่ไฮบริดและอยากได้ความประหยัด บอกเลยว่าเห็นเล็กๆอย่างนี้ภายในนั่งกว้าง และก็ พื้นที่ศีรษะเหลือเหลือแบบเหลือเยอะเลยนะคะบางปอนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปนั่งแล้วฝั่งคนขับนะคะเหลือพื้นที่ศีรษะอีกหนึ่งคืบมือค่ะนะคะรีบดูคลิปนี้ให้จบเลยนี่สำหรับตัวยางยังไม่ได้เปลี่ยนมาเดิมโรงงานติดมานะคะ ติดรถมาเดิมโรงงานจะเป็นปี ยี่สิบ อ่าจะเป็นยางเก่านะคะเดี๋ยวตัวนี้นะคะเช็คยางให้ยางจะเป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะแฮนคุกแล้วก็ตัวยางรู้สึกจะเก่ามานะคันนี้นะคะใครมาจากช่อง YouTube ช่องนี้ที่ดูคลิปนี้อยู่บางปอนลงไว้ให้พี่ๆค่ะ บอกเลยนะคะ เดี๋ยวมีสิทธิพิเศษของแถมจัดเต็มให้ค่ะ อ้อนี่แหละนะคะสำหรับตัวยางมาก้มดูก่อน ยางเป็นแท็กคุกของเกาหลีนะคะนี่ นะคะ สัปดาห์ที่ห้าปีสิบเก้า ยางนะคะ เช็คสภาพเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นใครมาจากคลิปนี้แจ้งได้เลยนะคะแม็กลงล้อแม็กมาแบบนี้ค่ะนะเป็นแม็กแต่งมาแบบนี้ค่ะนะคะ มีในส่วนของบางโคนที่กริบมากๆนี่เคลือบกันสนิมให้อย่างดีช่วงล่างเดิมค่ะ นะคะสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบชนนะการันตีรถไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือรอยบุบรอยชนรอยเฉี่ยวหลักยิ้มไม่มีบอดี้ด้านข้างกริบมากนะ สวยๆเลยค่ะคันนี้สภาพเหมือนใหม่ เหมือนได้รถป้ายแดงนะคะ แต่ราคาหายไปแล้วกว่า สองแสน บาทคุ้มๆไปเลยค่ะด้ามจับมือเปิดมี smart keyless ให้สีเดียวกับตัวรถประตูหน้านะคะ ดีไซน์ประตูด้านหลังก็จะ feel ประมาณนี้เลย ด้ามจับมือเปิดคล้ายๆ ซี เอช อาร์ หรือ เอช อาร์ วี คล้ายๆกันนะคะมีแบบว่าแอบนะคะด้ามจับมือเปิดก็ซ่อนงานมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะบอดี้รอบคันจะเป็นขาวมุกนะคะ ทุกท่านกระจกเดิมๆโรงงานนะคะทุกตำแหน่งเดิมหมดเลยนี่ แล้วก็ติดฟิล์มกัน ยู วี ให้รอบคันแล้วนะคะ ไม่มีชำรุดค่ะตัวฟิล์มนะ นี่ตัวแม็กนะคะ ติดดิสเบรกให้คู่หน้าแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับดอกกุญแจมี unlock เปิดปิดด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเวลาเปิดนะก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนสองที เวลาล็อก ก็จะมีไฟกระพริบทีหนึ่งแล้วก็เสียงดังทีเดียวนะคะ แบบนี้เลยอ่ะเป็นอันรู้กันว่าล็อกแล้ว แล้วก็ด้านหน้าดีไซน์สวยโดดเด่นนะคะ มาเดินรอบคันให้หนึ่งรอบแล้ว ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน reflector สว่างจ้าชัดเจนนะคะ ตัดต่างโครเมียมกับโลโก้ของเขานะคะทำมาเป็นโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนไปเลขนี้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกมีให้ดีไซน์สวยเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ไม่ซ้ำใครแน่นอน ใครมองหารถประหยัดน้ำมันจิ๋วแต่แจ๋วคันนี้จัดไปเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารภายในกันเลยค่ะ ซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ ค่อนข้างกริบเลยนะ อ่า เปิด นี่มีในส่วนของนะคะ ไฟนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวา เดิมๆหมดค่ะ โรงงานเดิมหมดนะ ยกเว้นตัวล้อแม็กนะคะ แต่งมา นี่ กระจกเดิมหมดเลยค่ะ ของ Suzuki โลโก้ยังอยู่นะ ฟิล์มติดมาให้รอบคันแล้วเดิมหมดเลยนะคะ ฟิล์มนี่นะคะ ยังใหม่เลยสภาพใหม่มาก คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปได้สภาพใหม่ๆเลย แถมไม่ต้องใช้เงินก้อนออกรถไปขับ ผ่อน เจ็ดพัน เอาคันนี้ได้เลย ขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องค้ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ออกรถคันนี้ไปได้เลยค่ะ ผ่อนเบาๆ เจ็ดพัน กว่านะคะ ไม่ตึงมือมาก แล้วก็สภาพเดิมสวย คิ้วนี่ ในส่วนของขั้นบันไดนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ งานเหมือนได้สภาพป้ายแดงบอกเลยคันนี้ไม่ช้ำไม่ยับไม่มีตรงไหนที่แบบว่าชำรุดเลย ย้ำอีกทีเลขไมล์ เจ็ดพัน โลพี่ๆขารีบให้ไวมีคันเดียวและสภาพใหม่ๆป้ายแดงอย่างเงี้ยนานๆทีจะเข้ามาให้เราเห็นนะ ภายในคือกลิ่นหอมเดิมโรงงานตัวเบาะเป็นผ้าสะอาดนะคะ สีนี่สีเบาะนะคะ แต่งมาแบบนี้ค่ะ สะอาดไม่ช้ำไม่ยับเลยค่ะ โอ้โหใหม่จริงๆกลิ่นเดิมโรงงานยังอยู่ภายในใหม่มากพรมยางซิลิโคนเอ่ยทุกอย่างเอ่ยนะคะ ใหม่สุดๆเลย เจ็ดพัน โลนะคะ นี่โอ้โหเบาะใหม่ตึงเปี้ยนะคะ ไม่ช้ำไม่ยับเลยค่ะ สภาพพวงมาลัยนี่ ปุ่ม push start มีให้เลยนะคะ รอบนี้ก็จะมีโครเมียมนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เอื้อมหยิบได้ รู้สึกว่าเป็นทรงที่ให้มาแบบว่าคล้ายๆมินิคูเปอร์แล้วก็กระทัดรัดคล่องตัวสำหรับวิ่งในตัวเมืองโคตรประหยัดเครื่องยนต์พันสองนะคะ สภาพพวงมาลัยใหม่กริบเลยค่ะ คู่มือไปใหม่ๆ พร้อมครบเหมือนเดิมนะ กริบมาก รถหน่วยงานคันนี้เป็นรถโตโยต้าลีสซิ่งลำดับเดียวค่ะนะคะ ทุกอย่างตรวจเช็คได้หมดนะคะ เจ็ดวันลูกค้ารับรถไปกล้า confirm เลยนะคะ โดยเพชรยนต์ของเรานะคะ เราจะให้ลูกค้านะคะ ตรวจสอบนะคะภายในเจ็ดวันเรารับซื้อคืน เป็นการเคลมแบบเต็มจำนวนเลยนะ ถ้าลูกค้าตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกลับสีกอไม้มาเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพมีผลตรวจรถใบเซอร์ให้นะคะคันนี้ปี ยี่สิบสาม ย้ำอีกที หายไปประมาณราวๆกว่า ปี สอง ปีกว่าๆวิ่งใช้งานตกปีแล้วไม่ถึง สามพัน อย่างที่บอกเลยโคตรจะน้อย แล้วไมล์รวมอยู่ที่ เจ็ดพัน โล เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลขไมล์คันนี้แรงบิดอยู่ที่ แปดสิบสาม ออกตัวแรงคือด้วยความที่เขาอะเครื่องยนต์มันมันแปดคือเครื่องยนต์มันเล็กเนาะแล้วน้ำหนักตัวเบา อันนี้คือจุดดีเลยนะคะ จุดเด่นจุดจุดแข็งของเขาเลยคือน้ำหนักตัวรถเบา การออกตัวการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ ซึ่งทำให้ประหยัดน้ำมันไปอีกค่ะ คุ้มค่าและที่สำคัญคือได้จอ Android แล้วด้วย โคตรสะดวกพร้อมใช้งานสุดๆคันนี้ จอ Android ขับไปเพลินๆ คนนั่งข้างๆเราดูซีรีส์เกาหลีไปเลย นั่งดูอะไรได้หมดเลยนะคะ พร้อมมาให้สำหรับการใช้งานสุดๆ รถคันนี้นี่เลยมันจะบอกว่าพื้นที่ศีรษะปอนเหลือเนี่ยหรือคืบมืออย่างเงี้ยค่ะ ทุกท่าน ด้านบนมีฝ้าให้เก็บงานนิดนึงงานเจอมาเล็กน้อยไฟเป็นเป็นสีขาวนะคะ daylight นี่ไฟนะคะตำแหน่งนี้มีกระจกให้บ้านบังแดดนี่โหงานโคตรดีนะคะ ใครสนใจรีบให้ไวเลยพวงมาลัย multifunction ดีไซน์สวยใหม่กริบเลยค่ะ ย้ำอีกทีคันนี้ได้สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงไปเลยค่ะ ดีไซน์เบาะมารับกับสรีระหลังยังดีมาก แล้วหมอนรองศีรษะคือนุ่มสุดๆเลยค่ะ ทุกท่าน เป็นเบาะผ้าที่ตึงเนี้ยเป๊ะเวอร์ เอาง่ายๆคือได้รถป้ายแดงไปแล้ววันนี้คุณประหยัดเงินไปแสนเจ็ดไม่ต้องออกป้ายแดง วันนี้ปอนแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีหนึ่งปีเต็มใครดูมาจากคลิปนี้รีบให้ไวรีบล็อกจองก่อนโปรนะคะถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษล็อกรถออกรถใช้เงินแค่ เก้าเก้าเก้า เจ้าหน้าที่จัดไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านใครซื้อสดจบได้เลยราคานี้พี่ๆขารีบให้ไวนะ มีประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ซูซูกิได้เลย หนึ่ง ปีเต็มแถมให้บริการตรงนี้แถมให้เลยนะคะสำสำหรับใครอยากได้รถอีโก้คาร์ปอปอแนะนำรุ่นนี้เลยพี่ๆขาอ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูปุ่มสตาร์ทมีให้ไม่งอกุญแจพวงมาลัยสวยๆโอ้โหนี่ค่ะ เดี๋ยว เขาจะค่อยๆขึ้นมาแล้วจอ Android นี้ใหญ่ไซส์ใหญ่นะ นะคะ ประมาณ เก้า นิ้ว สิบ นิ้วนะ นี่จอใหญ่เบิ่มมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็ดูง่ายไม่ซับซ้อนเนี่ยเลขไมล์ตอนนี้ อ่ะเลขไมล์ real time นะคะ ขออัปเดตอีกทีหนึ่ง แปดพันสาม โล มันมีการขยับเขยื้อนรถไปปรับสภาพนะไปนะ ก็คือขยับเขยื้อนไปนิดหน่อย ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ แปดพันสาม โล การันตีไมล์แท้ ถ้ามีการกอไมล์เกิดขึ้นลูกค้าตรวจพบ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนกล้าเคลมให้ลูกค้าเคลมคืนเลย แล้วชอบมากดีไซน์ตรงนี้นะคะ เป็นแบบว่านี่เป็น manual ให้ขยับนี้ โอ้โห และแอร์โคตรจะเย็นนะคะ แอร์เย็นมาก แล้วก็ช่องนี่ชาร์จ ยู เอส บี มีงานเก็บมาให้เป็นกลุ่มๆเนี้ยชอบมากเลยมีฝา ฝากันฝุ่นได้อย่างเงี้ยชอบมากนะคะ ดีไซน์สวย โอ้โห ลงตัว นี่จอ Android ไซส์ใหญ่ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นรถขนาดเล็กค่ะ แต่พื้นที่ศีรษะโคตรจะสูงเหลือเหลือเยอะมาก นี่เส้นกะระยะ กล้องถอยช่วยจอดเอ่ยสำหรับมือใหม่ขับคือเหมาะมาก เส้นแบ่งระยะคือโคตรดีนะมีมาให้สี่เส้น อ่ะนี่เดี๋ยวดูนะ อ่ะนี่ทำให้หมดแล้วนะคะสำหรับจอ Android เนี่ย เชื่อมต่อได้หมดเลยบลูทูธนะคะ mapping นำทางต่างๆนะคะ เข้า Google นี่ Google YouTube ต่างๆ ดูได้หมดเลยค่ะ Netflix นี่ ไลน์ ก็คือได้หมดเลยทุกอย่างแอปพลิเคชันโหลดมาได้เลย เพราะว่ามี Play Store แล้ว ใครอยากเล่นอะไรก็โหลดเพิ่มเติมได้เลย เนี่ย นี่แล้วก็แตะตัวนี้ Google Map ไปได้เลย โห สัมผัสไหลลื่นดีมากนะคะ สัมผัสไหลลื่นไวสุดๆเลย นี่เข้าในส่วนนี่เปิดเพลงฟังได้เลย โหมดนี้ โอ้โห แตะเบาๆค่ะ ไม่ต้องออกแรงไม่หงุดหงิด ในการใช้รถคันนี้แล้วเขาตอบสนองเร็วอะ่ะ เขาไปไวมากนะคะ ในการที่จะแบบว่าเปลี่ยนให้เรา อ่า มันมีหน้าประมาณนี้ อ่ะ โอ้โห เลิศมากนะคะ เลิศเลยล่ะนะคะสำหรับคันนี้ นี่ใหม่มากค่ะ อยู่แบบเหมือน ทุกท่านค่ะ เหมือนซื้อรถป้ายแดงเลยนะคะ อย่างที่บอก ทุกท่านได้สภาพป้ายแดงให้ดูเล่มทะเบียน คันนี้เดี๋ยวจบเร็วเลยนะคะ ไม่ถ่ายอะไรเยอะแยะแล้ว สภาพใหม่ขนาดนี้ใครสนใจรีบโทรเลยนะคะรถโตโยต้าลีสซิ่งค่ะ ประวัติศูนย์ครบรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานนะคะ นี่ โห นี่ ต่อภาษีพรบให้คุ้มๆเลยถึงธันวาปีหกเก้า โคตรจะคุ้มนะ เดี๋ยวต่อให้ใหม่อันนี้ติดรถเดิมมานะ ต่อให้ใหม่ถึงปีหกเก้าเลยค่ะ คุณพระ รีบให้ไวนะคะ คุ้มแล้วภาษีพรบต่อประมาณพันประมาณพันหนึ่งร้อยค่ะ ปีละพันหนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ ป้ายทะเบียนก็คือเล่มนี้เลย อยู่กับเราแล้วพร้อมโอนซื้อสดนะ โอนเล่มภายในสามสิบวันนี่ ต่อภาษีพรบพันพันหนึ่งร้อยเท่านั้นเลย ค่าดูแลอะไรต่างๆก็ถูกด้วย แล้วก็ต่อภาษีพรบก็ยังถูกนะคะ ใครอยากได้รถที่ไม่ต้องซ่อมจุกจิก ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน แล้วก็ประหยัดเงินในระยะยาวต่อภาษีพรบก็คุ้ม แอร์เย็นฉ่ำมาก ทุกอย่างคือเอาไปเหมือนใหม่อย่างนี้เลยค่ะทุกท่านนะคะ ให้ดูไม่มีรอยตำหนินะ สภาพตัวเบาะไม่ช้ำไม่ยับไม่มีขาดเลย ตึงเปี้ยค่ะ ตึงเปี้ยเลย นี่นะเดี๋ยวไปถ่ายด้านหลังให้ค่ะทุกท่าน อ่ะไปถ่ายด้านหลังการด้ามจับมือเปิดจะเป็นพลาสติกนะ ตรงนี้ดีไซน์ของตรงนี้เป็นผ้า ตรงนี้เป็นผ้านุ่มๆผ้านะคะ ตรงนี้เป็นเกล็ดพลาสติกหล่อขึ้นรูปมาให้ช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะคะ ประมาณนี้ โอเคเลยแหละนะคะ จี แอล ให้มาราคานี้ เดี๋ยวเราจะ มาเปิดห้องผู้โดยสารตอนหลังให้ดูนะ นี่ค่ะ ขอบยางประตูอะไรคือแน่นปึกเลยนะ สภาพใหม่มาก ใหม่มากๆเลยให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนิดหนึ่งนะ โครงสร้างเดิมหมดเลย อย่าว่าแต่โครงสร้างเลยนะคะ ทุกอย่างแทบจะใหม่ ได้สภาพป้ายแดงไปเลยค่ะคันนี้ค่ะ ย้ำอีกทีเลยทุกท่าน ใครไวใครได้นะนะคะ รถที่ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนาทีนี้ที่ไม่ตอนนี้ แปดพันสาม โลแค่นั้นเลยนะ สภาพดอทเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยค่ะ ใหม่มากนะคะ ขั้นบันไดไม่มีริ้วรอยค่ะ โอ้โห ในคลิปนี้น่าจะมีคำว่าใหม่ประมาณล้านคำ <laughs> นี่ค่ะ เบาะใหม่ตึงเลยนี่นะคะ พื้นที่ศีรษะปอนเหลือคืบมือหนึ่งเต็มๆกว้างๆนะ ยืดสุดตัวนะคะ เวลายืดสุดตัวยังเหลือพื้นที่อ่ะ แล้วคิดดู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นั่งได้แบบสบาย หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งได้แบบ พอดี อ่ะ นี่ เล็กรูมประมาณนี้กว้างๆเหลือประมาณคืบมือหนึ่งนี่ แต่ถ้ายืดก็ยืดได้อะ ประมาณนี้ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำเป่าหนังจิงโจ้เก็บแฟ้มนะคะ ใหม่มาก นั่งตำแหน่งด้านหลังนะคะ ก็เหลือพื้นที่ศีรษะประมาณสองกำปั้น สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใหม่มากค่ะทุกท่าน ใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบจับจองเลยนะน็อตไม่มีแกะขยับไขด้วยเสา A เสา B สภาพสมบูรณ์เลยค่ะ โอ้โห งานกริบสุดๆนี่ ไม่มีแกะนะ โคตรจะใหม่นะบาน ด้านหลังนะคะ ประตูตอนสองเนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะคะด้ามจับมือเปิดพลาสติกคือตัวเริ่มต้นนะ จี แอล คันเนี้ยได้เบาะผ้า แต่ฟังก์ชันอะไรคือรถใช้งานสะดวกเลยฟังก์ชันด้านหน้าก็มีในส่วนของมาให้ครบแล้ว ปุ่ม push start เอ่ยนะคะ พวงมาลัยมัลติเอ่ยนะคะ ครบแล้วนะคะ แล้วก็ประวัติศูนย์ Toyota Leasing ด้วยวางใจหายห่วงเลย นี่กระจกไล่ฝ้าด้านหลัง โอ้โห นี่ให้ดูฝาท้าย ฝาท้ายเดิมหมดค่ะ สีเดิมเรียบโรงงานเดิมค่ะ โช้คจะเด้งออโต้ให้เราเลยนะคะ เพียงเรากดปุ่มตรงนี้ เพียงเรากดปุ่มเปิดตรงนี้ จะเด้งให้ค่ะ มีที่บังสัมภาระมาให้โช้คทำงานดีมาก ไม่มีอิดอิดออดโช้คอันเล็กแต่แบบน้ำหนักเขาเบา ทั้งคันอะคือน้ำหนักเบาทุกอย่างมันก็เลยดูแบบ แต่วัสดุเกรดพรีเมียมของญี่ปุ่นนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงานเลยค่ะ ใสสภาพดีไม่มีรอยแตกร้าวเลย ไทยโคอิโตะนี่โคอิโตะญี่ปุ่นเลยค่ะ น็อตเดิมค่ะ โอ้โห สีรางน้ำเดิมเท่ากันหมดนะคะ ไม่มีแกะขยับไขน็อตเดิมโคตรกริบนะคะ โรงงานเดิมค่ะ นี่ ใครอยากดูรถจริงมาดูได้เลยที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ นะคะ สี่สิบหก นี่ สวยๆเลยค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เนี่ย อ้าวล่ะ นะคะ นี่ ใครอยากซื้อสดนะคะ พร้อมจบในราคานี้แจ้งน้องปังปอนโทรหาปังปอนได้เลย มีที่บางสัมภาระแล้วผู้โดยสารตอนสองเนี่ยเราพับเบาะลงไปเนี่ย เราเก็บของพื้นที่กว้างๆอีกเหลือๆ และอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบเลยนี่ค่ะ ด้านล่าง มีให้ไปเหมือนโรงงานเดิม สภาพตัวถังสวยค่ะ ไม่มีสนิมเลยโอ้โหงานใหม่ บอกแล้วได้สภาพป้ายแดงไปเลยคันนี้ใครสนใจรีบให้ไวมีคันเดียวนะคะ ดูสภาพห้องเครื่องนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะ ตัวซับนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยเดิมสมบูรณ์เลยค่ะ อยู่เดิมเลยไม่มีชำรุดขาดนะ ไม่มีลาขึ้นนะคะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ สภาพสวยเดิมเลยนี่กริบเลยนะคะ ไม่มีโอ้โหน็อตเม็ดอาร์ครูเท่ากันหมดนะรูเท่าเดิมค่ะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะตัวรูนะ โอ้นี่ค่ะใหม่ๆเลยฝากระโปรงหน้าเดิมหมดนะคะ ทั้งคันคือเดิมหมดโคตรจะใหม่นะคะคันนี้ นี่ก็ได้สภาพป้ายแดงไปเลยทุกท่าน มีผลตรวจรถใบเซอร์ให้ คิว ซี แลกรับเข้าให้แล้วนะคะ วางใจในเรื่องคุณภาพที่เพชรยนต์ได้เลย รถคันนี้บอกเลยวิ่งใช้งานยาวๆ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีคุ้มๆกันไปเลยค่ะ กับความประหยัดน้ำมันด้วยนะ แถมตรวจสอบระบบให้ทั้งหมดก่อนส่งมอบจริงนะคะ ใครสนใจนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็จัดส่งรถสไลด์มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดถึงบ้านคุณนะคะ จัดส่งให้เลยนะคะ คิดตามกิโลเมตรจริง ใครอยากจัดไฟแนนซ์เจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยค่ะ นัดวันเวลาได้เลยเดี๋ยวน้องดูแลให้ตั้งแต่ต้นจนจบดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนะคะนำรถเข้าล้างปรับสภาพนะคะ เตรียมให้เจ้าหน้าที่นะคะตรวจเช็คค่าแบตตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ของเหลวให้ใหม่กริบค่ะ ลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ ผ่านการตรวจสอบแต้มสีเดิมโรงงานมาให้ทุกจุดแล้วนะ สภาพสมบูรณ์ไม่มีแบบว่าเขม่าขึ้นไม่มีฝุ่นเกาะเลยด้วยซ้ำเนี่ยห้องเครื่องโคตรใหม่เลยนะคะ โอ้โห นี่สติ๊กเกอร์ label เดิมโรงงานสัญลักษณ์เตือนนะคะวันนี้ทุกอย่างอยู่ครบเลยใหม่ๆเลยค่ะถังฝาหม้อน้ำต่างๆ สภาพดีเดิมสวยอยู่ครบๆแบบนี้ค่ะ นี่รอยแตกร้าวไม่มีกรอบไม่มีแตกโคตรจะใหม่นะไฟหน้าใสกิ๊กอะ ใสยิ่งกว่าอะไรอีกนะคะ ตรงนี้โอ้โหจุดนี้ เดิมหมดค่ะน็อตเดิมไม่มีแกะขยับไขเลย สภาพโคตรสวยเลยรถคันนี้นะคะเดิมหมดเลยนะ คิว ซี แล้วเรียบร้อยมีผลตรวจรถให้ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะปอนส่งผลตรวจรถให้ค่ะพี่ๆค่ะรีบโทรมาจองก่อนได้เลยนะคะ จองขั้นต่ำล็อกรถ เก้าเก้าเก้า ค่ะพี่ๆให้ไวเลยนะคะ ใครซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์จองล็อกรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่วิ่งจัดไฟแนนซ์ปอนนัดเซ็นให้เลย ฝากเซ็นให้เลยทุกจังหวัดนะคะ ไม่ต้อง ลูกค้าไม่ต้องออกเงินอะไรเลยนะสำหรับใครที่ฟรีดาวน์นะคะ วันรับรถไม่ต้องใช้เงินเลยศูนย์บาทเลยนะคะล็อกเข้ามาแล้ววันรับรถได้รับเงินคืนค่าจองมัดจำด้วยสำหรับใครที่อยากนะคะฟรีดาวน์ไม่อยากใช้เงินในวันรับรถนะคะ โทรมาปรึกษาปังปอนได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของรวมในยอดจัดหรือว่าจัดเกินในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าดำเนินการนะคะ รวมในยอดจัดได้เลยนะคะ วันรับรถไม่ต้องจ่ายเพิ่มและรับเงินคืนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ใครสนใจน้องคันนี้อยากดูแลต่อให้ไวนะนะคะ สีขาวเหมาะกับสำหรับทุกเพศทุกวัยใช้ได้หมดเลยนะคะใครอยากจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้คนค้ำขอฐานรายได้อยู่ หมื่นห้าพัน คนเดียวจบได้เลยไม่ต้องค้ำผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ย้ำอีกทีเป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล โฉมปี ยี่สิบสาม นะคะ ราคาขาย สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดจบได้เลยค่ะ ราคานี้สำหรับใครที่มาจากช่อง YouTube นี้เท่านั้น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครอยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมาได้เลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ